ฮัลโหลสองโอ้ไม่หมดเกือบ ใจโป๊ยเซียน <laughs> โอ้สวัสดีครับผมสวัสดีแม่บางโปนต้องเรือคเนียและอดจูอดนุ่มโอ้ยเก้าอี้ว่างนะครับขยับมาข้างกระโดดไล่กันหน่อยเมียวครับผมครับ เข้าข้างในเลยครับคุณพี่ครับเสื้อดำ หนุ่มรอใส่แมสดำครับ นะฮะเข้าไปข้างในคอกเลยครับ <laughs> คลายกีท่าโนมาตรการบาทยังก็ต้องเธอตามกีเต้าเธอหน้าก็เธอตารุ่ยรุ่ยงานช้างอย่างเต้า ก็ว่าอย่างเจ้คือแต่บ้านโป๊ยเซียนโม โอ้ยเอ็งโมปุ่นจอมอากรอยจะได้โอ้ยจะได้คอนเสิร์ตเธออย่างนาเตบานโนซีมเสรนเองงานช้างยืงชนำนี่ก็จุยมือคเนียบางปูนโซเสรขันยืงเนาะเธออย่างนาเตบานเริ่มลิงก็โอ้ยสรูลกุยเก้าอี้เริ่มบานบัดเต้นเลยรำเลยนะครับบนเวทีรำได้นี่กองมมุดเตรเจริญนี่กี่เริ่มเลือกเก้าอี้ใหม่ วันนี้ขอบคุณนะฮะในห้างเพชรซาวด้วยแล้วกันครับที่ได้นะฮะ จัดหาศิลปินนะครับวันนี้ก็เป็นตัวแทนอีกคนหนึ่งนะฮะดาวตลกพื้นบ้านอีสานใต้นะครับโป๊ยเซียนสุรินทร์ศิลป์นะครับมาแสดงให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับก็ยังไม่จบนะกันตรึมเหลืออีก กี่วันหน้านี้23เนาะ24 25 26นะฮะอีก3คืนนะครับแดนเซอร์ก็สวยๆนะครับยังโสดทุกคนเลยแต่รู้สึกว่าแดนเซอร์เสื้อเหลืองนะ โป๊ยเซียนใส่ชุดแดงอันนี้ถูกกันแล้วใช่ไหม โอเคใช่ไหมอันนี้โอเครีสอร์ทเซเรน่าใช่ไหม <laughs> มีกินนี่เละๆละออนหน้าบอกเคยโมล แดนเซอร์รู้จักกันนะครับขยันจริงๆนะฮะกลางคืนเต้นกลางวันหวานแหขายครับ วันนั้นได้ปลาบึก2 กิโลให้โป๊ยเซียนไปเอา <laughs> แม่นัดไปเอา สองทุ่มครึ่ง ปลาบึกก็มัน นะครับขอให้มีความสุขทุกๆท่านแล้วกันครับส่งท้ายนะฮะปีนี้นะครับเดือนนี้ก็เป็นเดือนสุดท้ายแล้วอะไรที่เก่าๆทิ้งไปให้หมดอย่าเก็บเอาไว้เมียเก่าอะไรผัวเก่าทิ้งให้หมดเลยอะไรที่เก่าๆทิ้งให้หมด ใช่ไหม ยี่ชัยรันจวนกิไทยชัย เหมือนนักดนตรีเหมือนกัน อะไรที่ใหม่ๆโอ้ทำไมใหม่อะไรที่เก่าๆทิ้งให้หมดกลองเก่าทิ้งให้หมดเบสทิ้งให้หมดซื้อใหม่เลยปีใหม่ เพราะว่าทีมงานของเราใช้โครงการคนละครึ่ง <laughs> ใหญ่ดอลกีมค่อยเต้าตอนนี้จะได้แล้วเยียวยา 5,000 นะฮะผมลงทะเบียนไปแล้วแต่ไม่รู้จะได้หรือไม่ได้ก็อยู่ที่หัวหน้า <laughs> นะครับศิลปินนะครับอ่ะ อย่าเสียเวลาแล้วกันครับเดี๋ยวฟังกันตรึมนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านด้วยแล้วกันครับ FC ที่มาเป็นกำลังใจให้นะครับผม อ่ะอาจารย์มือซอ พร้อมยัง มือซออาจารย์จบนะฮะมือซอกระดอเบี้ยว อ่ะลุย
เช็คเช็คชื่อ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้โยย ไอ้ยิ้มหน่อยเนียงยิ้มหน่อย เมียนโกนสไรโมย แม่อ้อยเต้าเธอการเรียนจบปริญญาถ้าเธอการีมึงก็เรียนจบปริญญาถ้าเธอการีมึงก็โน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ฮึฮึฮึ บานสีประแค โจลแม่ เนียงเพลกสระเนียงเมียนความสองมาลับสระลับเสร เนียงเมียนความสองมาลับสระลับเสร ไอ้ใช่ใช่ใช่ เต้นได้รำได้ครับอยู่ข้างในนะอย่าออกเส้นที่เขากั้นเอาไว้ สนุกสนานเต็มที่ครับ ขอเสียงทีมงานรันจวนหน่อย จดหน้าไม้ ตะเซรปรับ บานรับตึกพเนกแม่โฮร กุนใสขั้นแม่นางอ้อยใหญ่อันเจมเจ้ากุนใสขั้นแม่นางอ้อยใหญ่อันเจมเจ้า เฮ้ยไอ้โยย เริ่มแล้ว วันนี้ขอบคุณ IS ด้วยแล้วกันครับผมนะ บานอ่านน้อยจดหมาย จึงได้ แม่ตนละเวยกนใสขั้นแม่ท่านเนียงมันบานหลบโม กนใสขั้นแม่ท่านเนียงมันบานหลบโม มันลับโมได้ใหญ่หอย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับรางวัลน้ำใจด้วย อันเจมมาโกนก็มินนาพอ ปะบาโม อันเจมเจ้าตึกตาเจียตึงกระเดาอันเจมเจ้าปรสไร ตึกตาเจียตึกกระเดาอันเจมเจ้าปรสไร ขอให้มีความสุขทุกท่านแล้วกันครับผมนะ ฮึบฮึบ อันนี้ให้แล้วไม่เอาคืนนะ จำมาปีก็เจ้าตา จำป้าก็เจ้าใหญ่ เจ้าโปรเจ้าสไรใหญ่อันเจมเรียสาเจ้าโปรเจ้าสไรใหญ่อันเจมเรียสา ขอบคุณ ทีมงานแม่ยกลิเกครับ จากต่างประเทศด้วยแล้วกันนะ ฮึบฮึบ ส่งออนไลน์มา ขอให้มีความสุขนะ ยาวไปเลยครับผม ชื่อ ชื่อชื่อไอ้ย้อย อีพอเรื่องนะฮึบฮึบฮะ เมียนตาหนูมวยเนี่ยเงยกระเด็กมาเดนลวก เมียนตาหนูมวยเนี่ยเงยกระเด็กมาเดนลวกถ้าเกิดกระกุยจั่วนะไว้ปีไว้ใบ เกิดกระกุยจั่ว ไว้ปีนะไว้ใบเมียนตั้งนายเจ้าโปรนะเมียนตั้งนายเจ้าสไลฮิชิชิไอ้ย้อย นะเมียนตั้งเจ้าโปร เมียนตั้งเจ้าสไลน้องเนียมเจ้าตัวสายไตรตลกไตรอันลวงทม เนียมเจ้าสายไตรตลกไตรอันลวงทม ตาชอบจับนาไตรนะไงยายชอบจับกรม ตาชอบจับไตร ยายชอบจับกรมถ้าไตรยาตุยไตรทมไม่มมมังตูโอยตา เนียงเฮยไอ้มมมังตูโอยตาบายกันจับตืออำปวงยันตรงอังเบียสรา ฮิฮิย บายกันจับตืออำปวงยันตวงอังเบียสราถ้าอ้อยตาโหบตาภาษารันตาต่อกำมาลังนาอ้อยตาโหบตาภาษารันตาต่อกำลังใหญ่ตบปะสังอาร์ตาตบปะนะสมอสลัง ชิฮึบฮึบ ใหญ่ตบปะสังอาร์ตาตบปะสมอสลังตาเนียมเจ้ารระมงระมังปะสลังตะนิขลอยเนียมเจ้ารระมงระมังปะสลังตะนิขลอยใหญ่รถโจเรียนสราตารถโจลผู้ขโมยนี่ ใหญ่รถโจเรียนสราตารถโจลผู้ขโมยใจไม่อาสรังตะนิขลอยเด่นกลอยตระเปิลเจ้าจะไม่อาสรังตะนิขลอยเด่นกลอยตระเปิลเจ้าเย่ เฮ้ยเฮ้ย ขอให้มีความสุขทุกท่านแล้วกันนะครับผม เพิ่มจังหวะอีกนิดนึงแล้วกันครับผมยาวไปยาวไป ชิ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  มอบไอ้โกนประซาต้องเอาเรือคเนีย ใครที่เป็นลูกแสบ ปีจับมาได้เลยปานเนียงเนอเสดิงโอนเนยถ้ากำโอยสไรงา บังจับได้เน่ปานเนียงเนอเสดิงโอนเนยถ้ากำโอยสไรงา แม่เนียงแม่เนียงกีท เน แม่เนียงแม่เนียงจีทาลอเนียงเอ้ยบองสมเลียทเนียงสไร เนียงเอ้ยบองสมเลียเนียงสไร บองกรอโน ปีปรึงเนกระหม่อมเนียงเอ้ยบองเรจึกตนำบาย บองกรอโน ปีปรึงเนกระหม่อมเนียงเอ้ยบองเรจึกตนำบาย แดนเซอร์เนียงชอบอันใหญ่ปังกลายช่วย อาแดนเซอร์ชอบอันใหญ่ปังกลาย ละเนียงเฮ้ยบองสมเลียทเนียงสไรเน เนียงเอ้ยบองสมเลียเนียงสไร บายจรูนอบายมันจนนาอ้อยบายทางไงเว้ยกะลังเบ บายจรูนอบายมันเนมันเตือนอ้อยบายทางไงเว้ยกะลังเบ โกนประสานาลับโมปีเสร โกนประสาลับโมนาปีเสร ละเนียงเฮ้ยกัดปะชนังจังเอร เนียงเฮ้ยกัดปะชนังจังเอ ช่วยช่วยช่วย อายอยแบกยือ กุยบันเธอ กุยบันจิ ฮึบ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  เปียเดล บางปรับ ละเนียงเฮ้ยเปียเดลบางอันใหญ่ เปียเดลเน่ บางปรับ กระหม่อมเนียงเฮ้ยเปียเดลบางอันใหญ่ บ่แม่อ้อยเนียงตัวยัวปะไดทำไม บ่แม่อ้อยเนียงตัวยัวปะไดทำไม ละเนียงเฮ้ยอ้อยบ้านยางโปรบาง เนียงเฮ้ย ลุยนอกไอ้ห้อยดันลุยลือ เฮ้ย ก็ดันอาจารย์ดอดขโมย ขอบคุณครับ ใครเชื่อ ยาวไปครับอาจารย์มือซอนะ เดี๋ยวจะได้พบกับ คุณแม่เนตรนางอรุณรุ่ง ไอ้ยอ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 ยช่วยช่วยช่วย งัด ช่วยช่วยอบุจำบุตอบุจำบุตเนี่ย เริ่มละอาบ เอ อาทาสรนอโอย ฮะเอิงเออฮะเอิงเออเย อาทาสรนองอาโอยยนงอยชนะโอยคลุนลวนสรนองนาโอยยนงอยชนะโอยคลุนลวนคลุนบองอดนาปรูปนนงอยดำบายโฮเปง อาทากีเมียนคนีคนีนงอยเมียนกูว่ากำแปลงกีเมียนคนีคนีนงอยเมียนกูว่ากำแปลงทบองดำบายโฮเปงนงอยกำแปลงทนึงอาคเน อายอย ขอเสียงหน้าเวทีหน่อยแล้ว ขอให้มีความสุขแล้วกันครับผมช่วยช่วยช่วย โอ้ยฮอต อาเอ ปการีการโรเย ฮะเอิงเออฮะเอิงเออเย ปการีการุยการีการุย การีการุยการีการุยปากาบองเตมุยสรอยตึกไอ้บางพองโอ้สรมีน้อยอย่างเซงโลโซ ปากาตีเองตีอาศัยกำเดรกำลองกาตีเองตีใส่กำโดรกำลองสรอยตึกไอ้บางพองอาคลายปากาเมียนกุนเด เฮ้ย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 อายโอยสรูละแม่เว้ย ขอให้มีความสุขทุกท่านแล้วกันครับผม ชื่อ ฮึบฮึบฮึบ อี กัวเลื่อนโอ้ย ฮะเออ ฮะเอิงเออฮะเอิงเออเย ปะกัวลันนาโอ้ยยปะกัวลันในตะบงกัวลันนาโอ้ยย กัวลันเอตะบงเฉลยโมเกิดพงยังไงมาโจลว่าพงยืง อาทากระวาวโอ้ยยกระวาววาว กระวาวโอ้ยยกระวาววาววับอาเธอได้เจน้องสลับยังไงประกับมุยมน้องอาคเนย ฮึบ ฮึบอันนี้ขอบคุณทีมงาน FC นะคณะลิเกด้วยแล้วกันครับที่มาช่วยเชียร์ช่วยชมนะครับ ศิลปินมาเยอะครับวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นศิลปินลิเกกันตรึมเจรียงครับมาให้กำลังใจด้านหน้าเวทีฮึบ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  อันนี้ได้กี่สรูล ชั่ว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  บึดจำบึดบึดจำบึดบึดบึด ขอบคุณครับขอบคุณ ด้วยแล้วกันครับผมขอบคุณพระเอกลิเกด้วยแล้วกันฮะกับนางเอกลิเกด้วย ขอบคุณครับขอเสียงหน่อยแล้ว โอ้แบกยือเปลี่ยนอ้าวโอ้ละนายกันจางเจกมอปองไอ้หนุ่มมิกสีมาลูกมือซอคนนี้สีเก่งครับ ถึงตัวเล็กแต่สีเก่งมาก โสดครับมือซอผมครับน้องมิก แต่รูปโปรเขาเป็นรูปดำเพราะว่าเขาไม่ค่อยเปิดเผยตัวจริงนะฮะสีเก่งไหมลูก อ๋อเพาะกบาลอย่างปิงกุย แต่เวียมันตั้งเลยโรยปีละเงี้ย อิลกี้อิลกี้หนูเอง ชื่อ ชิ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  โอ้โมตีได้ ละโอละนายนานายเอ๋ยเอ๋ยนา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 ยเอ๋ยชลบอกงาเรยเรยนะแม่เวยกระเรือมมาชลบอกงารำมาเพยแม่เวยกระเรือมนี่ ใช่ใช่เช โนนเอ๋ยเนียงโนนโนนเฮยสไรโนนนะโนนเฮยเนียงโนนโนนเฮยสไรโนนนะแม่เนียงปั๊มปูนโอ้ยโนนชับทมนี่ชะโอละนาย นานายเอ๋ยเอ๋ยนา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 ยเอ๋ยชลบอกงารำมาเพยแม่เวยกระเรือมมาชลบอกรำมาเพย แม่เวยกระเรือมเม จำเฮยจำมาจูบจำมาเฮยจำจูบมาจำเฮยจำจูบจำเฮยจำจูบมาจำสไรดอบยบมันเคยมุธนะมนองนี่ชะโอละนาย นานายเอ๋ยเอ๋ยนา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 ยเอ๋ยชลบอกงารำมาเพยแม่เวยกระเรือมมาชลบอกงารำมาเพย ម៉ែវើយក្ររឿម ចូលដល់ឆ្នាំថ្មីស្រីនាងពេញណាគ្រូមុំ ចូលដល់ឡាឆ្នាំថ្មីស្រីពេញគ្រូមុំ អុយនាងឆាប់ធំណាបានរឹមមកកាច់រៀមនេះឆាអូឡាណាយណាណាយអើយអើយណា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 យអើយឆលបងអារំមកភើយម៉ែវើយក្ររឿមឆលបងរំមកភើយម៉ែវើយក្ររឿម ស្រីហើយនាងស្រីស្រីហើយចោនាងស្រីស្រីហើយនាងស្រីស្រីហើយនាងស្រីនាងចេះអញយាយកមេស្រីមនីលគីឆាអូឡាណាយណាយណាយណាណាយអើយអើយណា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 យអើយឆលបងអារំមកភើយម៉ែវើយក្ររឿមឆលបងរំភើយម៉ែវើយក្ររឿមឆាឆាឆា អាយអើយស្រួលហេហេអេហាអើយកាន់ចាញ់អាជេកហើយនឹងហើយកតុំនួក្រលកាន់ចាញ់ជេកហើយនឹងហើយលូតទុំនបនួក្រលក្រវត្តកូនចលនឹងហើយធ្វើខ្លួនយួបដីនេះមីនេះដេញធ្វើខ្លួនយួបដីដេញជាចង្កេះរាវហឹបហឹបអាអេអាអើយកាន់ចាញ់ជេកហើយនាងហើយកាន់ចាញ់ជេកខ្វាប់កាន់ចាញ់ជេកហើយនាងហើយកាន់ចាញ់ជេកខ្វាប់បបាតនងស្លាប់នាងហើយតនើបកូនមេមអាមួយយំស៊ីនាងហើយអាពីរយំច្រំអាមួយយំស៊ីនាងហើយអាពីរយំច្រំយំអត់ស៊ូនំនាងហើយយំច្រំក្បាលបាយអេអើយកាន់ចាញ់ជេកហើយនាងហើយដេកហើយបារឿនៅកាន់ចាញ់ជេកហើយនាងហើយដេកហើយបារ នៅ ลือเมิดบองเต้ายังไงกันจรูอาโซด กันจรูงาเต็กเต็กยังไงคลายบองวารูโหดกันจรูงาเต็กงาเต็กยังไงคลายบองวารูโหด กันจรูอาโซดถอยบองว่าโจลี ช่วยช่วยอายโอยขอให้มีความสุขนะ ขอบคุณทีมงานสับเปอร์ซิ่งด้วยแล้วกันนะ ขอบคุณครับผม ขอบคุณมากๆแล้วกันครับที่ร่วมสนุก